สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการบริหารเงินของคนที่มีรายได้น้อย ที่เมื่อมีรายได้ที่ไม่เยอะนะครับ วิธีการบริหารเงินสำคัญมากๆอันดับแรกเลยก็คือการบริหารรายรับรายจ่าย ทีนี้จะบริหารรายรับรายจ่ายนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือเปลี่ยนวัฒนธรรมตัวเองก่อน วัฒนธรรมของตัวเองนะครับ ถ้าเราอยากจะมีเงินเก็บที่เยอะพอ หรือมีเงินเก็บที่ได้เยอะ อันที่หนึ่งเลยนะครับ มีรายได้ออมเหลือค่อยใช้ อย่านะครับมีรายได้ใช้เหลือค่อยออม เพราะจะไม่มีเงินเหลือให้ออมเลย ตั้งเป้าหมายเลยนะครับ อยากจะออมให้ได้เท่าไหร่ของรายได้ออมเท่านั้นเลย กำหนดตรงนี้ก่อน ทีนี้เวลาจะกำหนดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เอาละ อันที่สองเลย มาสำรวจตัวเองแล้ว สำรวจตัวเองทำไง ดูบัญชีรายรับรายจ่าย อันนี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ จะช่วยเราบริหารรายจ่ายได้ดีมากๆเลย เวลาเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยนะครับ ก็คือรายจ่ายหลายๆตัวที่เราคิดว่ามันไม่ได้เยอะ สุดท้ายมันเยอะ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเคยเจอรปภท่านหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นหนี้นอกระบบ ทีนี้เวลาเขาเป็นหนี้นอกระบบนะครับ เราไปดูที่รายจ่ายเขา ปรากฏว่ารายจ่ายที่เขาใช้เยอะที่สุดเลย คือการกินชานมไข่มุก เขากินชานมไข่มุกเนี่ยครับ ถึงเดือนละประมาณ สามพัน บาท ตัวนี้กินต่อแก้ว สามสิบ บาท แต่ทั้งเดือนล่อไป สามพัน บาท มันไม่ได้น้อยเลยนะครับ ถ้าบัญชีรายรับรายจ่าย อันที่สองประโยชน์ของบัญชีรายรับรายจ่ายคืออะไร มันจะช่วยให้เรารู้นะครับว่ารายจ่ายบางอย่าง เราอาจจะจ่ายไปแล้วแล้วเราลืม แล้วเราจ่ายซ้ำ อันนี้จะเป็นข้อเสีย เพราะกว่าเราจะได้เงินคืนกลับมาเนี่ยจะยากและนานมาก ทำอันที่สามเลยนะครับ สร้างกฎเล็กๆให้กับตัวเอง อย่างเช่นยกตัวอย่างเราจะตั้งกฎไว้กับตัวเองเลยนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแบงค์ห้าสิบอยู่ในกระเป๋า แบงค์ห้าสิบนั้นเราจะเก็บ หรืออย่างยกตัวอย่างว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้จ่ายเงินในสิ่งที่สินค้าที่ฟุ่มเฟือย ค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย อย่างเช่นไปเที่ยวไปดูหนังต่างๆ เราจะเก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายตัวนั้นเข้ามาในกระเป๋าเรา เงินที่เราเก็บนั้นเราจะเก็บไว้เพื่อความมั่นคงของเราในอนาคต ถ้ามาใช้ตัวช่วยทางด้านการเงิน ใช้ตัวช่วยทางด้านการเงินอย่างเช่นอะไร ใช้ระบบหักบัญชีอัตโนมัติ ในเรื่องของการเก็บเงิน หรือใช้ระบบหักบัญชีอัตโนมัติในเรื่องของการจ่ายภาระหนี้สินต่างๆ จะช่วยเราปลอดภัยในเรื่องของการมีเป็นภาระหนี้สินได้ อันถัดมานะครับ หารายได้เสริม ใช้ศักยภาพของตัวเองนะครับ ใช้เวลาที่ว่างอยู่ของตัวเอง หาประโยชน์ให้มันมากขึ้น อย่างเช่น ไปหาความรู้ไปทำงานจ็อบพิเศษต่างๆ ถัดมาตัวสุดท้ายเลยก็คือลงทุน ใช้เงินที่ตัวเองเก็บออมอยู่ เก็บออมได้ไปลงทุนต่อ เดี๋ยวนี้มีช่องทางในการลงทุนเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนตราสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากบริษัทประกันชีวิตในจากบริษัทหลักทรัพย์หรือจากสถาบันการเงินมีให้เราเลือกแยะเลือกเยอะแยะไปหมด เลือกตัวที่เหมาะสมกับเรา ขอคำปรึกษาจากที่ปรึกษาทางการเงิน ซึ่งมีอยู่ทุกที่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนบริหารเงินให้ได้เยอะๆนะครับ และมีความสุขมีความมั่นคงกับชีวิตครับ